ค่าซ่อมเกมในไทยถูกอันดับต้นๆของโลก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับตัวงานซ่อมแซมกันหน่อยนะครับ มาอัปเดตกันนะครับ ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ถึงช่วงที่หลายๆเครื่องเกมนะครับ ก็เป็นช่วงที่หมดประกันกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ยกเว้น Nintendo Switch สอง นะครับ ที่เพื่อนๆเพิ่งซื้อกันมาประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าตอนนี้นะครับอาการยอดนิยมนะครับของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่หมดประกันไปแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัว Joy Controller นะครับไม่ว่าจะเป็นของตัว Xbox เองนะครับหรือว่าจะเป็นในของตัวฝั่งของตัว PlayStation นะครับกับตัว DualSense นะครับแต่ของ Xbox เนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่ามีประกันตรงไหน อย่าลืมนะครับว่าตัว Joy Controller Xbox เนี่ยมันมีราคาขายในบ้านเราที่เป็น Official อยู่นะครับดังนั้นในเรื่องของการรับประกันเนี่ยมันมีนะครับแต่ไอ้บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเนี่ยไม่มีนะครับมันเป็นประกันร้านนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นเพื่อนๆก็ต้องทำการดำเนินการนะครับจัดการเหนื่อยกว่าปกติหน่อยนะครับแต่ก็เรียกว่าเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox นะครับหรือว่าจะเป็น PlayStation ห้า เองก็ดีนะครับตอนนี้ที่ผมแวะเวียนไปนะครับที่สอบถามกับทางช่างแถวเมกาพลาซ่าที่เป็นแหล่งที่รวมช่างมากฝีมือนะครับมากที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมองไว้แบบนั้นเลยนะครับก็ก็จะเจอเคสเกี่ยวกับเรื่องของตัวการระบายความร้อนมากขึ้นแล้วนะครับอย่างเช่นในเรื่องของตัว Liquid Metal นะครับหรือว่าจะเป็นตัวซิลิโคนในบางจุดนะครับที่เริ่มเสื่อมไปตามสภาพของการใช้งาน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะครับที่มีตัวเครื่องเล่นเกมนะครับต้องเจอมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันก็คือเหมือนกับการ maintenance แหละให้เพื่อนๆนึกถึง วงการ มอไซค์หรือว่าจะเป็นรถยนต์นะครับเพื่อนๆซื้อมาไม่ maintenance มันไม่ได้นะครับทุกอย่างต้องมีการ maintenance หรือว่ามีการซ่อมแซมอยู่เสมอนะครับไม่ใช่ว่าบางคนบอกโอ้ซื้อมาเนี่ยเล่นได้ยาวไปจนถึงถึงตัวสภาพเครื่องเนี่ยมันจะแตกจะหักจะพังมันไม่ใช่นะครับต่อให้สภาพเนี่ยภายนอกมันอยู่อยู่อยู่ดีนะครับแต่ภายในเนี่ยมันก็มีการเสื่อมมีการสึกหรอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับและการยอดนิยมก็คือในเรื่องของตัวก้านอนาล็อกนะครับทั้ง Xbox เองนะครับหรือจะเป็นของ DualSense หรือว่าจะเป็น Joy-Con ของทางฝั่งปู่นินนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับในเรื่องของตัวราคาเรียกว่าอยู่ในระดับแบบร้อยต้นๆนะครับบางที่เนี่ยผมเห็นโอ้โหเพื่อนๆสตาร์ทกันแบบสองร้อยนะครับอ่าสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันนะครับก็มีหลากหลาย rate หลากหลายช่วงราคาแต่ถ้าเอาดูเป็นอ่าภาพรวมนะครับก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ ถูกมากนะครับสมเหตุสมผลนะครับเพราะถ้าหากเพื่อนๆไปอยู่ต่างประเทศนะครับอ่าอย่างเช่นประเทศอเมริกาเนี่ยไม่ต้องไปพูดเลยนะครับต่อให้จะไปเปรียบเทียบกับอ่าค่าแรงของประเทศเขาก็ตามนะครับเพราะจากการที่ผมเองเคยพูดคุยนะครับอย่างคุณต่อที่เขาอยู่อเมริกานะครับอ่าที่เป็นเพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์ด้วยกันนี่แหละ เขาก็บอกนะครับว่าค่าซ่อมที่นู้นน่ะโอ้โหต่อให้เป็นช่างข้างนอกเนี่ย เขาแจกแจงเป็นรายละเอียดเลยนะอ่าค่าแรงค่าอะไร นะครับอืมซึ่งรวมๆเบ็ดเสร็จเราก็จะเห็นนะครับว่าราคาแบบบางทีเขายอมที่จะซื้อตัวใหม่เลยดีกว่าถ้าหากมันหมดประกันแล้ว นะครับไม่ยอมที่จะซ่อมเพราะราคามันดูโอ้โห แพงไปหน่อย นะครับหน้าเลือดไปนิดนึงไม่ใช่หน้าเลือดหรอกก็เป็นตามหลักค่าวิชาชีพของบ้านเขานะครับอ่าเป็นค่าแรงของวิชาชีพนะครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบบ้านเราโอ้โหเพื่อนๆเป็นไง ซ่อมเนี่ยยังคุ้มเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวก้านอนาล็อกเนี่ยอ่าเริ่มต้นสตาร์ทเนี่ยที่ผมเห็นเห็นเห็นกันใช่ไหมประมาณสองร้อยนะครับอ่าเริ่มต้นที่เพื่อนๆหลายๆคนเห็นกันนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมาก นะครับถูกมากอืมแต่อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอีกว่าตัวอะไหล่นะครับถ้าเป็นตัวก้านปกตินะครับเพื่อนๆซื้อบนตัว Shopee ลาซลง Lazada เนี่ยอะไหล่ตัวไม่กี่สิบบาท นะครับมันก็ดูพอที่จะ make sense ได้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังอย่าลืม ว่าทุกอย่างมันคือค่าวิชาชีพนะครับค่าวิชาชีพก็เป็น ความพึงพอใจแล้วกันนะครับในเมื่อมันไม่ได้มีราคากลางที่แบบตายตัวแต่เรียกว่าก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะยกระดับนะครับของตัวก้านอนาล็อกให้สูงขึ้นนะครับให้มีการบังคับที่ดีขึ้น ตอบสนองกับการใช้งานที่รวดเร็วขึ้นก็หนีไม่พ้นนะครับกับแบบตัว Hall Effect นะครับที่ ที อาร์ เอ็ม นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวก้าน Analog Hall Effect อีกตัวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ เพื่อนๆที่ใช้ตัว Joy Controller PlayStation ห้า หรือว่า DualSense เนี่ยชอบที่จะเริ่มมาเปลี่ยนกันมากขึ้นแล้ว นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปนะครับก็คือในเรื่องของตัวการ Control นะครับมันดูแล้วมีความ smooth มากกว่านะครับมากกว่าการใช้ตัวก้านอนาล็อกแบบตัว Original นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆส่งมานะครับก็เปลี่ยนเป็นก้านอนาล็อกแบบ Hall Effect ทั้งสองข้างเลยนะซ้ายและก็ขวา นะครับก็เรียกว่าการบังคับการ control เห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับเห็นเห็นแน่นอนเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย ผมเปิดตัว อ่า ซี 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 อยู่นะ Select Zone Zero นะครับก็เห็นเลยว่ามุมมองต่างๆนะครับ มันวืดวาด นะครับ control ได้ค่อนข้างที่จะดู รวดเร็วและ smooth นะครับและ smooth มากแต่บางคนก็ไม่มีความจำเป็นนะครับว่าจะต้องไปใช้แบบ Hall Effect ก็ยังคงยึดมั่นกับตัวก้านอนาล็อกแบบตัว Original นะครับอย่างเนี้ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนแบบปกตินะครับราคาก็ต่างกันพอสมควรเกือบๆจะเท่าหนึ่ง นะครับอืมซึ่งก็ต้องยอมแลกนะครับอ่าเพราะอย่าลืมว่าตัวอะไหล่ของตัวแบบ Hall Effect ที่มีแบรนด์หน่อยนะก็ต้องบอกเลยว่าราคามันจะค่อนข้างที่จะสูงกว่าตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ original ทั่วๆไปนะครับที่ที่มีหลักการทำงานเหมือนเดิมอ่ะอ่าที่เป็นแบบผงคาร์บอนนะครับในการขูดขีดนะครับของการเสียดสีกันแต่พอเป็น Hall Effect นี้มันใช้พวกแรงดันไฟฟ้าในการ control ควบคุม นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเสียไม่ได้นะพังไม่ได้พังได้นะครับเพราะว่ามันก็มีการสึกมีการคลอนไปตามน้ำหนักแรงมือของเพื่อนๆที่บังคับแหละนะครับแต่อย่างน้อยในเรื่องของตัวการสึกหรอในตรงส่วนการเสียดสีของตัวผงคาร์บอนตรงส่วนนั้นอ่ะมันตัดออกไปไงอ่ามันก็เลยค่อนข้างที่จะมีปัญหา drift อ่ะ แทบจะน้อยมากจริงๆนะครับ เพราะถ้ามันจะดิฟเนี่ยมันลวนไปเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวควบคุม นะครับ แรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันมีปัญหานะครับ พอแรงดันไฟฟ้ามันไม่มีความสม่ำสม่ำเสมอหรือว่ามันเสียไปเนี่ย ก็เรียกว่ามันจะหมุนติ้วเลย เหมือนกับอาการจอยดิฟนั่นแหละนะครับ หรือว่าหมุนค้างนะครับ หรือว่ายิงค้าง นะครับ ดันค้างนะครับ จะไม่ใช่แบบหมุน อ่า จะอยู่อยู่ค้างเลยนะครับ เอียงซ้ายก็เอียงซ้ายอย่างเดียว นะครับ กดอะไรอย่างอย่างอย่างอื่นไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้รับทราบกันนะ อ่า แต่ปิดท้ายกันนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ นะครับ มาบอกเพื่อนๆหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากลองวิชาด้วยตัวเองนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ อยากลองวิชาก่อนนะครับ หรืออาจจะไปดูตาม YouTube มาหรือว่าคนอื่นเขาบอกนะครับ ว่าทำความสะอาดเลยนะครับ ฉีดน้ำยาเข้าไปอัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันก็หายกับอาการจอยดิฟอ่าใช่ครับหายมันหายอ่ะมันหายได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าไอ้ที่เราฉีดเข้าไปอ่ะ ไอ้ตัวคราบเขม่าหรือว่ารอยเสียดสีต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับไอ้ที่เป็นฝุ่นเล็กๆต่างๆเนี่ยมันหายไปด้วยไหม นะครับถ้ามันเป็นน้ำยาสุดวิเศษนะครับที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันไปกัดกินจนไอ้ตัวสารพวกนี้ระเหยออกมา หายออกไปเอออันนั้นเยี่ยมใช่ไหมครับไม่รู้มันมีไหมนะครับอ่าแต่ผมเองเคยบอกเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้การเสียดสีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีฝุ่นไอ้ไอ้ตัวคราบเขม่านะครับเกิดขึ้นจากการเสียดสีไอ้ที่พอเพื่อนๆฉีดเข้าไปนั่นแหละนะครับพอฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็ไปดันไอ้พวกเศษพวกนี้ให้มันหายออกไปใช่ไหมจากตรงบริเวณนั้นแล้วมันไปอยู่ไหนล่ะมันก็ไปอัดกันอยู่ตรงจุดอื่นแต่มันก็ยังไม่ไปไหน ใช่ไหมครับอืมเพื่อนๆก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายว่ะฉีดแล้วมันหายจริงใช่ไหมครับเออแต่อย่าลืมว่าเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งพอมันเสียดสีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเหมือนเดิม นะครับ มันก็ไปอัดเพิ่มเติมกันเข้าไปอีกสุดท้ายมันก็กลับวนลูปมาเหมือนเดิม นะครับซึ่งเคสเนี่ยเพื่อนๆแกะทำความสะอาดแต่ตอนแรกผมไม่ได้ถามนะว่าไปฉีดน้ำยาทำความสะอาดคอนแทคอะไรหรือเปล่า นะครับแต่พอตอนซ่อมเสร็จเนี่ยตอนที่ช่างซ่อมอ่ะเขามีตัว scope นะครับในการมองเหมือนกับตัวกล้องจุลทรรศน์อ่ะเขาก็จะเห็นรายละเอียด detail ต่างๆได้มากกว่าสายตาปกติที่เพื่อนๆดู ใช่ไหมครับก็จะเห็นตัวคราบต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะครับอ่าแล้วผมเองพอซ่อมเรียบร้อยเสร็จเนี่ย ก็มาสอบถามเพื่อนๆกันที่หลังไมค์ ว่าได้ฉีดน้ำยาทำความสะอาดหรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่ครับผมใช้น้ำยาทำความสะอาด ซึ่งในตอนส่วนนี้แหละก็บอกเพื่อนๆไว้หน่อยแล้วกันนะครับบางครั้ง มันอาจจะกลายเป็นงานที่งอกได้นะครับเพราะบางคนก็อย่างที่รู้นะครับว่าการแกะซ่อมแซมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ นะครับเหมือนกับ อ่าเหมือนกับ อ่าช่าง ที่เขามีประสบการณ์นะครับก็อาจจะไปกระทบกับตัววงจรต่างๆนะครับหรือดีไม่ดีเคสที่เจอบ่อยก็คือสายสายแพรขาดนะครับหรืออ่าตัวสายไฟเลยขาดออกนะครับบางคนมือหนักไงง้างออกมาปึ้งหลุดออกมาไม่รู้ตำแหน่งใช่ไหมครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังเอาไว้นะครับแต่พอมันเกิดขึ้นแทนที่จะเสียแค่ตรงจุดจุดเดียวนะครับก็สร้างภาระ นะครับหรือว่าระยะเวลาในการซ่อมแซมที่นานขึ้นกว่าปกติเข้าไปอีกนะครับก็เป็นสิ่งที่เอามาเตือนเตือนเพื่อนๆกันหน่อยละกันนะครับถ้าไม่ได้มีความรู้หรือว่ามีความเชี่ยวชาญจริงๆก็ปรึกษานะครับกริ้งก้างมาหาผมได้นะครับผมทิ้งรายละเอียดในตรงช่อง ไอ ดี ทาง ไลน์ อยู่แล้ว นะครับก็เข้ามาสอบถามกันก่อนว่าจะซ่อมแซมกันยังไง นะครับอืม ยังไงก็มาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับตัวงานซ่อมต่างๆนะครับส่วนของเพื่อนๆนะครับมีตัวอันไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามพยายามไม่ใช่พยายามต้องจัดส่งอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคิดว่าภายในสัปดาห์นี้ก็คงเคลียร์กันไปหมดกันในรอบรอบรอบนี้กันก่อนนะครับโอเคสำหรับในวันนี้ก็มาอัปเดตเพื่อนๆเกี่ยวกับตัวการซ่อมแซมนะครับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของตัวเครื่องเล่นเกม ในบ้านเรามากันประมาณนี้นะครับหรือคันไหนที่บอกว่าเฮ้ยราคาไม่ถูกนะแพงนะเออก็มาบอกกันหน่อยว่าไอ้ที่แพงเนี่ยแพงเท่าไหร่นะครับที่เพื่อนๆมองว่าแพง นะครับจะลืมว่าผมเองก็ต้องมีในเรื่องของตัวการบริการหลังการขายด้วยอีกนะครับอย่างเช่นเคสเนี่ยเพื่อนๆมีปัญหาในการใช้งานไปนะครับก็เข้ามาสอบถามต่อนะครับก็ต้องมาดูมาไล่เช็คกันต่ออีกนะครับซึ่งมันก็ต้องอ่ายังอยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันกันอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาทักทายกันประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ